กราบสวัสดีสมาชิกใหม่นะครับ ผมพี่ก้าวสอนบานนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการดูนะครับ และอธิบายวิธีการดู วงสล็อตนะครับ ว่าเกมไหนสวยไม่สวยนะครับ ดูยังไงนะฮะเทคนิคนี้นะครับ ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้กับทุกเกมนะครับ ไม่จำเป็นที่เกมที่ผมคัดให้เท่านั้นนะครับ แต่ที่ผมคัดให้เนี่ยจะมีโอกาสแตกเนี่ยคือ 80% นะครับ เพราะมันเป็นช่วงในเวลาที่ผมคัดมาแล้วนะ โอเคครับ วันนี้นะ ผมอัด เวลานะครับ 5 ทุ่มครึ่งวันที่ 16 เดือน วันที่ 19 เดือน 6 นะครับ วันที่ 19 เดือน 6 เนี่ยผมอัปเดตเกมมาให้แล้วนะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ วันนี้ผมจะเข้าไปเล่นเกม อียิปต์แล้วกันนะครับ คือผมจะมาสอนให้ทุกคนดูครับว่าวงล้อสวยหรือไม่สวยเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เกมนี้อยู่ในช่วงเวลานะครับ ผมจะ bet ที่ 12 บาทนะครับ เกมนี้อยู่ในช่วงเวลานะ เดี๋ยวผมจะมาเช็คว่าวงล้อเกมนี้สวยไหมนะครับ เกมนะครับที่วงล้อสวยเนี่ย อย่างที่ผมย้ำไว้ในกลุ่มตลอดนะครับว่า เวลากดไปแล้วเนี่ยจะได้เงิน return กลับมา กดไม่เกิน 1-3 ครั้งเนี่ยจะได้เงิน return กลับมาเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครั้งเนี้ยเรากดไป 3 ครั้งแล้ว ครั้งแรกพลาด แต่ 2 ครั้งสุดท้ายเนี่ยบวก ผม bet ที่ 12 บาทนะ แต่กดครั้งหนึ่งดูดิ บวก 86 บาท นะครับ แบบนี้ครับผมเรียกว่าวงล้อสวย อ่ะ วายมา 3 ตัวแล้วเหมือนกัน 4 ตัว โอ้โห ทะลุเป้า โอ้โห มาแบบนี้ครับ ทะลุเกือบเต็มหน้าจอนะ เนี่ยครับ กด 12 บาทนะครับ โอ้โห ตะกี้คูณกระจาย เนี่ยครับ อันนี้นะฮะ คือเกมที่วงล้อสวยนะครับ คือกดแป๊บๆเนี่ยจะมีเงินเข้า ผมเชื่อว่าอีกแป๊บหนึ่งจะ big win แล้ว แต่นี่ผมบวกมาเยอะมากเลยนะ อ่ะ เห็นไหม เนี่ยครับ เกมที่เป็น วงล้อสวยเนี่ยครับ คือกดไม่เท่าไหร่เนี่ย คือคุณจะได้รางวัลโดยดีเลยแหละฮะ นะครับ อย่างที่ผมบอกครับว่าเกมเนี่ยยังอยู่ในช่วงเวลานะ เดี๋ยวเที่ยงคืนเนี่ยเราจะโยกเกมไปอีกเกมหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนนะฮะ วงล้อนะครับที่สวยหรือที่ไม่สวยนะครับ ให้ทุกคนนะครับสังเกตดีๆ คือคุณกดเนี่ย กดสัก10ตาเนี่ย คุณไม่เข้าเลยสักตาเนี่ย อันนี้คือวงล้อไม่สวย นะครับ ทุกคนนะฮะ ถ้าเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับ กับ ชีวิตจริงนะ คือผมจะพูดง่ายๆว่าบางคนเนี่ยครับ เข้ามาในกลุ่มเนี่ย ก็จะเข้ามาดูเกมเฉยๆปุ๊บ พอดูเกมปุ๊บเนี่ย แล้วก็จะไปเล่นของตัวเอง แต่ไม่เคยสังเกตดูวงล้อเลยนะฮะ ผมแนะนำนะครับ เล่นและให้สังเกตดู ผมการันตีเลยว่าคุณจะมีเงินใช้กับการเล่นสล็อตแน่นอน สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้จบนะครับ ผมเชื่อว่าคุณจะมีเงินใช้แน่นอน คุณมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ คุณสามารถมาถาม ผมได้ในกลุ่ม ผมเฮียก้าวสอนบานะครับ ยินดีดูแลสมาชิกทุกท่านนะครับ ใครอยากได้ทีเด็ดอะไรทีเด็ดฟุตบอล บาคาร่าผมนำให้อยู่แล้ววันละ3เวลานะครับ ส่วนโปรโมชั่นหลังการสมัครใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมสามารถถามผมได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ